สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ใน Minecraft นะครับ มาแล้ว Minecraft จำกันได้ไหมเอ่ยนะครับ ครั้งที่แล้วนะไปเอาวิลเลจเจอร์มาครับครั้งนี้ผมจะเอาขนมปังให้มัน อ้าว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวทำสวนข้าวนะครับ เพราะว่าตอนนี้ข้าวมีเยอะ มาก เลย คิดว่านะก็มีแค่เดียวแหละ ไม่เยอะหรอก <laughs> เราจะคราฟทั่วนะครับ ก็ คราฟไปเลยอีกอันหนึ่งแล้วก็คราฟไปเนี่ย โอเค นี่เราก็มีข้าวนะครับ ไปก็ ไม่รู้ว่าทุกคนยังจำผมได้หรือเปล่านะครับก็ไม่ได้ลงคลิปหลายวันมาก อาจจะได้ลงคลิปวันละ เอ้ยไม่ใช่ คลิปละ1สัปดาห์นะครับ เพราะว่า <coughs> ก็ ตอนนี้ยังทำแบบชิวๆอยู่นะครับ ก็ ยังไม่ได้แบบทำแบบจริงจังมาก ก็จะทำให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็วันละ1 เอ้ย สัปดาห์ละ1คลิปนะ ลืมกันไปแล้วอะไรอย่างงี้ มาเป็นวันพีซเลยนะครับ สัปดาห์ละ1ตอนอะไรอย่างงี้ เหมือนกันนะครับ รวมถึงกัน อาจจะแบบให้หายคิดถึงอะไรอย่างงี้ ชึบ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  ไว้จะทำสวนข้าวนะครับ ใหญ่ๆเลย ไม่รู้ว่าจะทำตรงข้างบนนี้ดีไหม คิดว่าน่าจะดีนะครับ ต้องไปหาถังน้ำก่อนนะ เราถังน้ำก่อน ค่อนข้างกระตุกเลยนะ ไม่ได้เล่นนาน คือผมไม่ได้เล่นนอกรอบเลย โอเค ถังน้ำ ไม่มีครับ ไม่ต้องคาบอ๋อ ไม่ต้องถังน้ำ ขัดก่อนไปไหนละ ไปครับ2อันนะครับ โอเค ไปทำน้ำ infinity เลย เรามีไม่จำกัดอยู่แล้ว เพราะเรามีวิลเลจเจอร์อยู่นะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว หรือว่าผมจะทำโซนนี้ดี บนเขามันก็จะเก็บยากนิดนึงนะครับ ตรงนี้เอาไว้อย่างนี้นะ ผมจะไม่รื้อนะ จริงๆอยากไปทำตรงนู้น อ่ะ งั้นไปตรงนู้นเลยดีกว่า เดี๋ยวไปตรงนู้นนะครับ เรือ โอเค เรือ จอดไว้ เอามาจอดไว้ ชึบ <coughs> ต้นอ้อยก็โตแล้วเนี่ย ทุกต้นนะ มันโตบ้างไม่โตบ้าง โอเค ถามว่าทำไมปลูกข้าวนะเราจะเอาขนมปังไปโยนให้เพาะพันธุ์วิลเลจเจอร์ นี่อาจจะเก็บไม่หมดนะ มันมีตกน้ำด้วย เก็บจะปลูกไปเยอะนะครับก็แหลกนะ เพราะโน้ตบุ๊กผมไม่ไหวเลยนะครับมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ พอดู YouTube ได้เลย <laughs> อันนี้พูดเรื่องจริงนะไม่พูดเล่นนะครับดู YouTube ได้นะ โอเคนี่เริ่มแล้วเริ่มแบบเครื่องร้อนแล้ว ได้มาเกือบ1 stack ปลูกเพิ่มดีกว่า มาเลยโอเค ชึบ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 พังไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นปลูกผักนะครับ มีการปลูกผักเรื่อยๆเลย ทำฟาร์มโน่นนี่นั่นนะ ส่วนฟาร์มเหล็กนะครับผมรอให้วิลเลจเจอร์มันเยอะกว่านี้ก่อนเดี๋ยวผมจะทำฟาร์มเหล็กนะ เพราะว่าอุปกรณ์เราก็น่าจะพร้อมแล้วแหละไม่พร้อมก็ไปหาเรื่อยๆครับ อ่ะแค่นี้พอแล้วนะ โอเค ก็เดี๋ยวจะยาวนะ จากปลูกข้าวเป็นปลูกอ้อยแทนละ ตรงนี้ก็มีครับ ตรงนี้มันเป็นถ้ำไง โอเคผมด้านบนนี้เลยดีกว่า โอ้ยตก ระวางน้ำไปก่อน การถางหญ้านะครับ แบบอัตโนมัติ จากน้ำ นี่วางไว้สูงนะ ก็เลย ไหลไม่ทั่วนะ ให้สองทางเนี่ยมันจะไม่ไหลทั้งหมดอ่ะ ตรงนี้ไม่โดนอ่ะ ไม่เป็นไรครับเราก็ทุบเอาบ้าง <coughs> ผมอาจจะเสียงไม่ค่อยเท่าไหร่นะพอดีว่าแบบเจ็บคอนิดๆหน่อยๆครับอาจจะเยอะอยู่ <laughs> ก็จะอัดนะครับเพราะว่า เราลงคลิปมาแล้ว1 สัปดาห์เอ้ย1คลิปต่อสัปดาห์นะ จะลงให้ดูนะ ไม่งั้นเดี๋ยวคนดูจะเหงานะลืมผมด้วย ลงให้ดูเรื่อยๆนะ คลิปในช่องอาจจะยังมีไม่เยอะนะครับ ก็มันก็มีคลิปเก่าๆอยู่ไปหาดูได้นะอาจจะเป็นคลิปเก่าๆหน่อย ดีว่าช่องนี้มันทำมานานแล้วนะ ไม่นานหรอกครับก็คือปล่อยทิ้งไว้ล้างนานไปหน่อย ล้างแบบบ้านผีสิงเลย นี่ก็ปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ ตรงนี้ไม่เอานะครับ ข้างล่างไม่เอานะ เกิน <laughs> ผมจะไม่ทำให้มัน balance กันนะครับ ทำให้มี volume หน่อย volume แปลว่าเสียง ไม่ใช่นะ เพราะงั้นแบบเป็นชั้นๆอ่ะ เหมือนขนมชั้นอะไรเงี้ย ไม่ใช่ขนมเธอ เล่นมุกอีกแล้ว มุกอะไรเนี่ย แต่ดูก่อนว่าพอวางตรงนี้ไม่ถึงตรงนี้ไหม จะวางแบบสุ่มๆเลยนะ น้ำเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะถึงตรงไหนบ้าง ถึงข้างล่างไหมอะไรเงี้ย หรือถึงแค่ด้านบน จะสุ่มวางนะครับ ว่า ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเราทำน้ำ infinity กันก่อน เพราะงั้น เอาเป็น4บ่อเลยกัน แบบนี้เลย เพราะว่าผมขี้เกียจนะครับ ขอโทษนิดหน่อย มันจะขี้เกียจไปนิดนึง ก็ไม่นิดหรอก ก็เยอะเลย ถึงตรงนี้ไหมเนี่ย มันขึ้นมาด้านบนได้ปะ ไม่น่าได้นะ วางไปเลยดีกว่า แต่ไม่มีหลักการเยอะนะครับ ทำไปให้มันพอได้ปลูกก็พอนะครับ อาจจะยังไม่ใส่ใจเท่าไหร่ เดี๋ยวข้าวเราก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ด้วยนะ จะสุ่มไปเลยนะครับ ตรงไหนถึงก็วางน้ำเพิ่มครับ ตรงนี้วางเพิ่มดีกว่า แล้วก็ไปตักน้ำมา เฮ้ย Enderman อ๋อเห็นนะ โอเค โอเค กระตกกระตกกระตก ไม่ก็ น่าจะทั่วถึงอยู่แล้วนะ คิดว่า แมงมุมตีเราปะเนี่ย กลางคืนนะก็เป็นปกติอันนี้ทุบออกเลย มันไม่ถึงนะ เพราะผมทำแบบเละเทะ เลยไม่ถึง ไม่เป็นไรนะ โอเค พอได้ปลูกพอได้ใช้นะ ไม่เอาแบบเวอร์บางมากไม่เอาแบบพรีเมียมเลย งั้นเดี๋ยวมันจะขยันเกินนะ อย่ามองตากันได้ไหม ถ้าเธอจะวิ่งมาหา โอเค แล้วก็ทำข้างล่างต่อนะครับ ไม่มีอะไรมาก ทำต่อมาเลย นี่ เอาแบบนี้แล้วกัน ให้มันไหลไปเลย นี่ก็ มาตรงกลางเลยไหลลงไปเลย จึ๊บ ไหลลงไปเลย ไม่คิดมากครับ ความผักไปเราวางน้ำเลย <coughs> เป็นทางนี้ไปเลยครับไม่รู้มันจะหมดไหมอ่ะลองดูกัน นี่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  เอ๊ ไม่พอผมก็จะวางเพิ่มนะโอ้ยพังละ เอาค้ามาอันเดียวด้วยโอ้โหค้าตัวสองอัน พระเจ้าช่วย เอาตรงนู้นโอ้โหเรียบ เป็นไร เดี๋ยวครับครับเลย <coughs> แล้วก็ เอาไว้ตรงนี้ มันมีเหล็กมีไม้อยู่นะไม่ต้องกลัว ชึบชึบเอาสองอันแล้วกัน จริงๆ 3-4 อันเลยอะ โอเค ของเต็มปะเนี่ย ของเต็มจริง ตรงนี้ปลูกได้นะครับปลูกได้ปลูกได้ <coughs> แล้วผมจะวางน้ำเพิ่มนะให้มันเต็มเลย ไปได้ไกลได้ไกลนะครับมันจะได้ไหลแบบยาวเลย ตรงนี้อาจจะต้องสร้างที่อยู่นิดหน่อย เพราะว่ามันแบบ เรากระโดดใช่ไหมมันก็จะทับแทงแล้วก็แบบไม่ได้อะไรเงี้ย ก็จะวางน้ำเลยนะไม่ใช่สแลบอะไรเงี้ยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ทำวิลเลจเจอร์อย่างเดียวครับยังไม่ทำเยอะเท่าไหร่ ว่าเราลง1คลิปต่อสัปดาห์นะอาจจะ โอ้โห งั้นโอ้เดอะแมนโอ้โหเกือบละ เกือบโดนละ โอ้โห ตรงนี้วางเพิ่มนะ มาลงมาตรงนี้ครับ เอาขั้วมา ไปเลย เอา เฮ้ยตัวอะไรเดินมา ครับ เอาเฮ้ยไม่โดนเฉยเลยอะไรเนี่ย เอ้ากดผิด ไม่เป็นไรนะครับ ได้ละเอาผิดที่ตรงนี้สิ ไม่เป็นนะครับ กดจากระยะไกล ไม่รู้ว่ายื่นมือไปตักแบบลูฟี่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ตรงนี้เอาให้เต็มเลย เอาเฮ้ย โอเคต้องตักนี้นะ อันนี้ผมก็จะให้ไหลมาเหมือนกันนะไหลมาตรงนี้เลย จะได้ไปได้ไกลนิดนึงตรงนี้เราก็จะปลูกได้นะเนี่ยเอา แต่ผมลืมนะว่าเราปลูกอ้อย ไว้ มันโดนน้ำแล้วไม่เป็นไรโอเค ไม่รู้มันจะโตให้หรือเปล่านะเราก็ปลูกอ้อยแถวนี้ก็ได้นะครับเนี่ยตรงนี้ ลองปลูกดู เอาปลูกไม่ได้นี่หว่า ได้ด้านบน ไม่เฉพาะที่ที่มันน้ำเต็มนะ โอเคโอ้ผมพลาดแล้ว น่าจะวางบล็อกเดียวก็ดีอยู่แล้วนะครับไม่เป็นไร เอาแบบนี้ก็ ไม่ค่อยได้นะ ตรงนี้น้ำไม่ถึงนะครับเดี๋ยวขุดเลย เอาแค่บล็อกเดียวนะจะวางให้เต็มละ เป็นแบบนี้นะครับเนี่ย มันดูไม่สวยเท่าไหร่นะถ้าจะทำฟาร์ม <coughs> เดี๋ยวดูกันว่าน้ำไหลไปไหนนะไหลไปนี่นะ วางต่อเลย ไปได้อีก เอาเพิ่ม ตรงนี้ บล็อกหนึ่งสวยอย่างนั้นแหละ อันนี้ผมก็จะวาง เท้าได้แล้วมา วางดินทับไปเลยนะครับ เพราะว่าอะไร ผมคิดว่าน้ำมันไหลไอ้นี่เกินไป โอเคผมจะเอาแบบเดิมนะเอาประมาณนี้ เมื่อกี้เราวาง3บล็อกนะไม่เป็นไรนี่2บล็อก อาจจะไม่เหมือนกันหรือเปล่า ก็มีล้นมานิดหน่อย เอาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ปลูกไปเลย <laughs> มีไอ้นิดนึง ไม่นิดละ <laughs> โอเค อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เรื่อยๆเลยครับ ฟาร์มอาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่นะเพราะผมแบบ มันไม่สวยเกินไปครับราคา ไม่ค่อยดีนะ มันเกินบ้านเกินเมืองเขาไม่ได้ครับ ปลูกไปเลย ด้านล่างนี้ก็ต้องปลูกครับ ผมไม่รู้ว่าผักพอหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ข้าวจะพอไหม หมดแปลงนี่อาจจะไม่พอก็ได้นะ ใกล้หมดละ ไม่กี่อันเองปลูกให้มันเป็นแถวกันดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะตอนแก่ เราเอาแค่ด้านบนก่อนนะครับที่เหลือเราก็รอแบบ มันโตนะครับ ก็เอามาใส่เลย ด้านล่างด้านบนให้แบบครบเลย นี่พอมันโตแล้วแบบสีเหลืองๆอ่ะโอ้โหสวยนะมากเลยนะผมว่า เฮ้ยด้านบนพอปะเนี่ย ไม่พอนะโอ้ยขาดอันนึงอะไรเอามาต่อให้เต็มนะขุดเอาอ่ะ นี่ ได้ละ แต่ตรงนี้ล้นไปหน่อยนะไม่เป็นไรครับ มันยังมีน้อยอยู่นะ ตรงนี้น้ำไม่ถึงหรอ ไม่ถึงจริงเลย ได้นะ ไปตรงนี้แล้ว มาปุ๊บเอา โอ เคเอาประมาณนี้นะครับ น้ำมันจะเยอะไปนิดนึงนะ อาจจะดูยังไม่สวยเท่าไหร่ ก็นั่นแหละผมก็ไม่ได้อยากบอกให้มันออกมาสวยเท่าไหร่ เอาเล่นอยากให้มันสวยอยู่นะครับ แต่ว่า ดูผมทำดิ <laughs> เดี๋ยวผมจะไป เฮ้ยเดี๋ยวจะทำคอกวัวนะครับคอกแกะด้วย เพราะว่าเรามีเชือกด้วยนะ เราต้องการหนังสัตว์นะครับ เพื่อที่จะมาคราฟสมุดนะแล้วก็ ผมก็จะหาสมุด enchant มาใส่ pickaxe เพชรของผมนะ เพราะตอนนี้เนี่ยใช้โดยที่มันยังแบบ เปล่าๆอ่ะมันดูแบบ มันขัดเคือง มันยังขาดเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อประตูที่เอามาวาง part ก่อนนะ ไปกันก่อนนะไม่รู้ว่า part ไหนพูด part ก่อนไปก่อน นี่มันขุดทรายไปทำกระจกบ้านนะครับ ก็น่าจะเป็น part ที่2หรือเปล่า โอเค เฮ้ยเรือผมอยู่ไหนเนี่ย หาเรือไม่เจอนะวางใหม่เลย อ๋อทุบมาแล้ว <laughs> ลืมนะครับคนขี้ลืมนะ คนขี้ลืมว่าอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าอาจจะลืมคนเก่าก็ได้นะ ขี้ไง ไม่ใช่นะล้อเล่นล้อเล่น <coughs> ก็ไปหาสัตว์มาก่อนนะ เพราะว่าแถวนี้ไม่ค่อยมีเลย ผมฆ่าทิ้งไปแล้วหรือเปล่านะ มีการแบบเอาเนื้อมากินอะไรเงี้ย ไม่เกิดเลยนะไม่เกิดเลยผมจะงอนละ ฆ่าบ่อยเกินเลย ชำแหละนะ พูดฆ่ามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกผมไม่ได้เซ็นเซอร์ด้วย โอเคเดี๋ยวไปเอาขนมปังมาให้อีกก่อนยังไม่มีลูกเลยนะ โอ้ เมื่อกี้ให้เป็นคนละ2อันเอ๊ะคนละอันดิ ผมจะเหลือไว้เอาไป ให้แล้วนะเอาไปล่อวัวแกะอะไรอย่างนี้ด้วย <coughs> เดี๋ยวแจกกันไป ทำไมไม่ขึ้นอะไรเลยอ่ะเช่นเดียวกันอ๋ออยู่นี่เอาแล้ว อุ้ย มายังมายัง มายังเอ่ย ต้องให้อีกเนี่ย ต้องให้อีกหรือเปล่า อ้าว เฮ้ย โอ้โหมาแล้ว ค่ะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มาเลยมาเลย ต้องใช้เยอะอยู่นะครับแรงงานของเราในอนาคตอาหาร พูดแล้วก็ดูเศร้าๆนะครับ ไม่มีลานะ โอ้ แกะกับวัวไปไหนหมดเนี่ยหมูด้วย เฮ้ย ผมอยากได้ แครอทนะครับ มาล่อหมู แต่ว่าเอ้าเรามีซีดอยู่27อันอ๋อถูกมาเมื่อกี้นะ ขอเอาไปวางไว้นะครับ ตอนนี้ผมจะหาสัตว์โลกมาเลี้ยงก่อนนะ ไปหาสัตว์โลกกัน คิดว่าอาจจะอยู่ไกลๆนะ ว่าแถวนี้มองไปไม่มีเลยนะครับ โอเค โอเค นี่ไง มีม้า ผมไม่ได้อยากใช้เท่าไหร่นะ เพราะว่าผมไม่มีอ่านนะ เนี่ย ม้าเต็มเลย อยู่ไกลเลยอ่ะ ไปถึงหมู่บ้านเลยเหรอ มันไม่ค่อยสปอนเลยนะ เป็นเพราะผมตั้งค่าโลกแบบ ห่วยแตกหรือเปล่า นี่ไม่มั่นใจนะ ด้านบนมีตัวอะไรนะ โอ้ย ผมไม่มีแต่ม้าไม่มีสัตว์โลกแบบ นี่เลย ก็อย่างที่ว่าแหละ ผมชำแหละมันไปหมดแล้ว <laughs> อาจจะหาไม่เจอ ตรงนี้มีถ้ำ เดี๋ยวจะมาลงนะ อุ้ย ลึกอยู่นะเนี่ย นี่ไง มีไก่ มีไก่2ตัวพอดีเลย อันนี้มานี่ โอ้ย มา ขึ้นมา นี่แล้ว เราจะเอาสิ่งที่เจอก่อนนะครับ เจอตอนนี้ก็คือไก่นะ เดินมาดิ โอ้โห มันจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะ ไม่รู้ว่าถ้ากดเดินเรื่อยๆมันจะ ขาดหรือเปล่าเชือก มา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 เร็วเร็วเร็ว ไปเลยไปเลย ไปอ่ะ เสียงเชือกเหรอ ชึบชึบชึบไปเรื่อยๆเลยนะ ผมกลัวเชือกขาดอยู่นะ ไม่ค่อยอยากเดินเรื่อยๆเท่าไหร่ ไก่มันเดินช้าดูดิ เชือกจะขาดก่อน ถ้าไปเร็วอ่ะ เราลองกดเดินเรื่อยๆดู มันตามทันอยู่ โอเค กดเดินเรื่อยๆเลยนะ <coughs> เราได้ไก่มาแล้ว แต่ที่เราจะใช้จริงคือใช้วัวนะครับ มานี่มานี่ เดี๋ยวเติมน้ำนะ เอาไว้ตรงนี้ก่อน ก็ตรงนี้เป็นเล้าไก่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเล้าคนนะ โอ้โห ไม่ใช่เล้าคน เล้า NPC แต่อยู่ใกล้กันไปหน่อยนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เนื่องจากว่าเราอะไรนะ เราทำแบบนี้ไปก่อน แบบ งบแบบคนไม่มีตังค์ ไม่มีงบไม่มีทุน เราไปครับ รั้วกันก่อนนะ ชึบ ระวังไป นี่ก็แยกไปอีก เอา ชึบ ชึบ แยกมา โอเคได้21อันนะ <coughs> จะทำเล็กๆก่อนครับ ก็เวลากระโดดขึ้น เอาแกะ ที่กลมๆตรงนี้ มากระโดดขึ้นเหมือนเดิม นี่เนี่ยเราก็เข้าอย่างนี้เลยก็ได้นะ เวลาออกเนี่ยออกอย่างนี้ แต่มันไม่สะดวกเท่าไหร่เอาอย่างนี้เลย แล้วก็ปล่อยไก่นะ เชือกมา ให้อาหารไปเลย นี่มาแล้วไป แต่มันโตเร็วเกินนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <coughs> ต่อไปเราก็จะไปหาวัวไม่ก็แกะนะครับ เดินดูก่อนนะ ชึบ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  เฮ้ย มันมี โอ้ไม่ใช่ นี่ไงแกะใช่ไหม มีตัวเดียวเอง ไม่ก็ เอ้ย มีวัวนี่ไง เจอละ เจอละ เอาวัวก่อนแล้วเอา วัวก็มีตัวเดียว แกะก็มีตัวเดียว ถือไว้ข้างขวานะ เอ้ย ข้างซ้ายสิ เดี๋ยววัวนะ เฮ้ย วัวตรงนู้น วัวบนเขา มานี่เร็ว มานี่เร็ว มา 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 เร็ว มาเร็ว นี่เจอละ เจอละ ไปเลยได้ไหม ผมเอามา3ตัวไม่ค่อยอยากเอามาเลย ขอ4ตัวแล้วกัน ที่ตรงนั้นมีหมูเหรอ มานี่ มานี่ มาเลย มาเลย เดินเดินเอ้ย ไม่ใช่ เดินไปเรื่อยๆครับ ปล่อยตามทันไม่ทันก็ปล่อยทิ้งไปครับ เราเอา2ตัวก็ดีละ ไป มันไม่ตามแล้ว โอเค ต้องมีเชือกหลายอันนะ เพราะว่าเชือกเนี่ยมันดีกว่าใช้อาหารล่อนะ เราเดินไปได้เรื่อยๆเลย ไม่ต้องถืออาหารก็ได้ ไม่ใช่สิ ไม่ต้องถือ ข้าวมันไอเนี่ย ไอ้เนี่ย ไอ้นี่แหละ ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะข้าวที่สุกแล้วเหรอ ไม่น่าใช่นะ เนี่ยเราเดินได้เรื่อยๆเลย แต่ถ้าวิ่งนะเชือกมันจะขาดนะ ก็ต้องทำใจนิดหนึ่ง จะปักเอาไว้เลยปักเอาไว้ มาแล้วมาแล้ว ซอมบี้เกิด เดินมาละ เฮ้ยเครื่องหลุดเหรอ ไม่ก็ มา ก็คอกวัวเป็นตรงนี้แล้วกัน ไว้ตรงนี้ก่อน ทำเล็กหน่อย ไม่รู้ว่าลูกวัวมันจะเดิน <laughs> เฮ้ยผมถือข้าวอยู่ โอเคก็ว่าอยู่ทำไมมัน แปลกๆ ต้องไปหาเพิ่มนะ อาจจะทำเละๆหน่อยครับแต่จะมาเลือกทำใหม่นะตอนนี้ก็เอา เท่าที่จะได้ใช้ก่อน ก็ เดี๋ยว ปิดคลิปเลยนะครับเดี๋ยวปิดคลิปเลย สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวมาลงให้ใหม่นะครับ ถ้าพรุ่งนี้มันว่างนะ ว่ามีกำลังใจทำอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็จะมาทำให้ต่อนะ เดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวดูก่อน เผื่อว่าจะลงสัปดาห์ละ2คลิปนะ เจอกันครับเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย